กลาสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อวนนี้ก็ได้มาพบมาพ่อกับสาวแมก็กกี้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอเมื่อวนนี้สาวแม็กกี้กับบมี่ยังหลายหรอกกะสี่ได้มาแจ้งว่าเมื่อวานนี้เนาะทีได้บอกไปว่าข่าวดีในช่องของแนลินก็คือมือวนนี้สาวแม็กกี้กําลังสิได้ไปงานแต่งข้าเจ้าทุกคนเลยปะไปเบิ่งเลยเนาะว่างานแต่งหรือว่าประรพณีลาาของเฮาหรือว่า บ้านน้องสาวเมกี้มันเป็นจังหดพ่อเม่พี่น้องเลยไปเบิ่งกันเลยป่ะื้นนี้ก็มีเม่และะ้วก็มีตุเดนที่สิไปนํากันไปผูกแขนล้านชายทุกคนเลยแบบน่องน้องชายด้วยเออน่องชายแหละบ่ม่มหล้านชายเด้อน่องชายทุกคนนี่แต่งโตื้นนี้ก็สิประมาณนี้ไปถ่าไปเบิง่งตอนทีฮาแล้วเลยนะทุกคนน่ะ นี่นะทุกคนถ้กกากำลังสัญยางไปมาไมสบายดีเนสบายดีก่อนดอยูยางมามสบายดีเออเอะไรทำยังกันนี่อืออ่ะ่ะขนมเสร็จแลาไว พาไว้ก่อนนะทุกคนขย่งางก่อนเดี๋ยวเขาไปหอดเดี๋ยวเพาถ่ายเบอร์ดีเอามาผูกมามาหอดแล้วพี่น้อง เอออะกัดน้องโตน้องตังก็เนจะปาลูกเดินเออลูกเป็นจะทํามาจากเหย้าปุริยานี่เออจะไป <laughs>: เฮลกัน่าว่าเอมาเ่เฮ่จะเินเารอกันย่มกข้ำลังเฮเคยไปเดี๋ยวเอาล่อไปเบิ่งตอนที่เพันไกล้สีหอดก่อนนะทุกคนมันอัดสิมวนกว่านี้ Này. Nó cười lòng quá hẹn lòng Ôi hẹn ôi quá hẹn quá hẹn quá ôi lòng ôi hẹn lòng quá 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 ซนเขานไปเขาตูม่ซนขจก็นาจะเป็นาย่าว uh ุแก่เลยขาวโอันถาโกันจะบอกรีบจะบอกรีบมคืนน uh ี้มึได้ซ้ำบ้ามึงคืนนี้คือฟา่แท้

ไม่ดันไม่ดันดันลายแค่นี้โอ้โหได้ทำบ้าง ประตูแรกเนาะประตูแรกยังเข้าได้ประตูแรกเข้ามาได้อเด้อเอขอได้แล้วขอได้แล้ว

อันนี้คุณก็คือนะสิเป็นวิธีซูขอนนณก็บทได้ใหจ้าบ่าใก่ไฟใส่เทียน นะครับผมขออนุญาตขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ <coughs> <coughs>

thảo có muốn đi chơi không bảo không bảo muốn đi chơi không bảo không เออ25 <laughs> 63นะครับเอามือนะครับการเรื่องของน้องนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้แล้วเพื่อนนะครับใครหัวนะครับ <laughs> อันนี้คือจะอยู่ว่าอะบ่ครับฮะป้าป้าเท่โสม <laughs> <laughs>

เออคงบ่โฮมจนบ่อย่าง <laughs>

Này bưng cho con ừ. Đập nâng tức sám đưa, là đưa. Xong. Xong không... ừ, bậc lại đưa Nâng Sống Sống không quẩy quẩy hết bậc lại Ta có con sám nhu Ôi Bưng cho con bà cho sáo phí đồng Để cho สอนี่ตะบปาเนี่ครับตะเาาดึบแห้งกลัวเนี่ยพี่น้องเออเอาปืิวาพอความเข้าใจเนาะบัไกลเนาะเออให้ยุติเป็นสุขมาสั่นเออสมบัติด้วยโัแก้วเป็นที่ไว้วางเทยวกันตงก็อศทธายมั่นไปฝันถึงวันนิ้มา ก็เมยังหาดมีตับคิ้ก็เติมเสริมซ้ำสวยเป็นพลังทุกอย่างให้สมดังปรารถนาให้คู่สมรสนั่งสมรสนั่งแต่ก็มาเพื่อไหวอนใส